กับข้าวเย็นของลูกๆจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่มารับชมจ้า จนกว่าจะกรอบ หมูกรอบตอนเย็น ทอดไป ยาวไปยาวไป จนกว่าจะเสร็จนะคะเนาะเพื่อนๆ ทอดเสร็จแล้วก็จะไปหั่นเป็นชิ้นๆ ทอดไป ยาวไปยาวไป จนกว่าจะเสร็จนะคะเนาะเพื่อนๆ ทำหมูกรอบชุบแป้งทอดให้ลูกๆจ้ะ ยุงกัด ทอดหมูกรอบ เขากระเด็นจ้ะ แต่ปุ๊บนะคะเพื่อนๆไม่เคยมีจ้ะ ทอดเสร็จแล้วก็จะไปหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเพื่อนๆ กวนกระเด็น หมูสามชั้นทอดกรอบชุบแป้งทอดหน่อยๆ ลูกๆเขากินไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็ทำให้ลูกๆใหม่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเด็กสมัยนี้เขากินไม่เป็นจ้า ทอดหมูกรอบ นี่นี่โลบนทอดหมูกรอบจ้าหมูสามชั้นทอดกรอบ กวนกระเด็น <laughs> ถ่ายอยู่ไกลจ้ะ แกงผักหวานใส่ ใส่ใส่มดแดง ใส่ปลาแห้งแล้วก็ใส่เห็ดฟางจ้ะ ลูกๆเขากินไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็ทำให้ลูกๆใหม่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเด็กสมัยนี้เขากินไม่เป็นจ้า นะคะเพื่อนๆไม่เคยมีจ้า ที่บ้านนี่โลบนก็ไม่เคยมีเนาะนี่โลบนก็เพิ่งมากินที่กรุงเทพนี่แหละ ที่บ้านมีแต่ผักหวานบ้าน แต่ผักหวานป่าอย่างนี้ไม่มี ทอดไป ยาวไปยาวไป จนกว่าจะเสร็จนะคะเนาะเพื่อนๆทอดกรอบจ้ะ อันนี้กับข้าวเด็กๆที่โลบนก็มีแกงนั่นแล้วจ้ะ แกงผักหวาน เด็กเขากินไม่เป็น นี่นี่โลบนทอดหมูกรอบจ้าหมูสามชั้นทอดกรอบ กวนกระเด็น ถ่ายอยู่ไกลจ้าเพื่อนๆกวนกระเด็น หมูสามชั้นทอดกรอบชุบแป้งทอดหน่อยๆ นี่นี่โลบนทอดหมูกรอบจ้าหมูสามชั้นทอดกรอบ กวนกระเด็น ถ่ายอยู่ไกลจ้าป้อง ก็เลยยืนไกลๆ อือเดี๋ยว ป้อง ก็เลยยืนไกลๆ อือเดี๋ยว ทอดเสร็จแล้วก็จะไปหั่นเป็นชิ้นๆ เขากระเด็นจ้ะ แต่ปุ้งแป้งบางๆแล้วก็เอามาทอดทอดให้ลูกๆจ้ะ ผู้ใหญ่ก็มีกับข้าวแล้วจ้ากับข้าวผู้ใหญ่ก็คือ แกงผักหวานใส่ ใส่ใส่มดแดง ใส่ปลาแห้งแล้วก็ใส่เห็ดฟางจ้ะ ปุ้ง ก็เลยยืนไกลๆ อือเดี๋ยว ทอดหมูกรอบ ที่บ้านนี่โรบุญก็ไม่เคยมีนะนี่โรบุญก็เพิ่งมากินที่กรุงเทพนี่แหละ ที่บ้านมีแต่ผักหวานบ้าน แต่ผักหวานป่าอย่างนี้ไม่มีกับข้าวเย็นของลูกๆจ้าสำหรับที่นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่มารับชมจ้า หั่นเป็นชิ้นๆจ้า กระทะนี่กระตูดเขาบอกโอเคเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอยู่ ยุ่งกระหลายนะ ทอดหมูกรอบ นี่นี่โลบนทอดหมูกรอบจ้าหมูสามชั้นทอดกรอบ กวนกระเด็น ถ่ายอยู่ไกลจ้ะ ที่บ้านนี่โลบนก็ไม่เคยมีนะนี่โลบนก็เพิ่งมากินที่กรุงเทพนี่แหละ ที่บ้านมีแต่ผักหวานบ้าน แต่ผักหวานป่าอย่างนี้ไม่มีนะคะเพื่อนๆไม่เคยมีจ้า เพื่อนๆกวนกระเด็น หมูสามชั้นทอดกรอบชุบแป้งทอดหน่อยๆกับข้าวเย็นของลูกๆจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่มารับชมจ้า นี่นี่โลบนทอดหมูกรอบจ้าหมูสามชั้นทอดกรอบ กวนกระเด็น ถ่ายอยู่ไกลจ้ะแป้งบางๆแล้วก็เอามาทอดทอดให้ลูกๆจ้ะ ผู้ใหญ่ก็มีกับข้าวแล้วจ้ากับข้าวผู้ใหญ่ก็คือ นะคะเพื่อนๆไม่เคยมีจ้า ทำเป็นชิ้นๆจ้ะ กระทะนี่กระตูดเขาบอกโอเคเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเด้อ ยุ่งกระหลายนะ ทอดหมูกรอบ ทอดไป ยาวไปยาวไป จนกว่าจะเสร็จนะคะเนาะเพื่อนๆ กับข้าวเย็นของลูกๆจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่มารับชมจ้า นี่นี่โลบนทอดหมูกรอบจ้าหมูสามชั้นทอดกรอบ กวนกระเด็น ถ่ายอยู่ไกลจ้ะแป้งบางๆแล้วก็เอามาทอดทอดให้ลูกๆจ้ะ ผู้ใหญ่ก็มีกับข้าวแล้วจ้ากับข้าวผู้ใหญ่ก็คือ เพื่อนๆกวนกระเด็น หมูสามชั้นทอดกรอบชุบแป้งทอดหน่อยๆ ทำหมูกรอบชุบแป้งทอดให้ลูกๆจ้ะ ยุงกัด ทอดกรอบจ้ะ อันนี้กับข้าวเด็กๆที่โลบนก็มีแกงนั่นแล้วจ้ะ แกงผักหวาน เด็กเขากินไม่เป็น ทำหมูกรอบชุบแป้งทอดให้ลูกๆจ้ะ ยุงกัด นะคะเพื่อนๆไม่เคยมีจ้ะ ทำเป็นชิ้นๆจ้ะ กระทะนี่กระตูดเขาบอกโอเคเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเด้อ ยุ่งกระหลายนะทำหมูกรอบชุบแป้งทอดให้ลูกๆจ้ะ ยุงกัด ทำหมูกรอบชุบแป้งทอดให้ลูกๆจ้ะ ยุงกัด เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา ให้เด็กๆทานจ้าเพื่อนๆ ทอดกรอบจ้ะ อันนี้กับข้าวเด็กๆที่โลบนก็มีแกงนั่นแล้วจ้ะ แกงผักหวาน เด็กเขากินไม่เป็นกับข้าวเย็นของลูกๆจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่มารับชมจ้า จนกว่าจะกรอบ หมูกรอบตอนเย็น เพื่อนๆ ส่วนกระเด็น หมูสามชั้นทอดกรอบชุบแป้งทอด